จังหวัดพังงา ญาติผู้เคราะห์ร้ายโศกเศร้าจากเหตุการณ์ทหารพม่ายิงเรือประมงไทย เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บ้านน้ำเค็มหมู่สอง ตำบลบางม่วง นายศิวัฒน์ ระวังกุล นายอำเภอตะกั่วป่า ได้สั่งการให้นายศุภฤกษ์ เกตุสุรินทร์ ปลัดอาวุโส อำเภอตะกั่วป่า นายปณิธาน แก้วหมุน ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง นายอภิสิทธิ์ ทองแกมนาค ปลัดอำเภอฝ่ายปกครอง นายมนัสศักดิ์ ยวนแก้ว ผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง บ้านน้ำเค็ม และเจ้าหน้าที่กองกำลังรักษาดินแดนที่เจ็ด อำเภอตะกั่วป่า ว่าด้วยอำเภอตะกั่วป่าได้แจ้งเหตุว่า เมื่อคืนวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ ยี่สิบสี่จุดสามศูนย์ นาฬิกา เรือรบพม่าเข้าใช้อาวุธกับกลุ่มเรือประมงไทย บริเวณแบริ่ง สองแปดศูนย์ ระยะ ห้าจุดแปด ไมล์ทะเล จากกระโจมไฟเกาะพยาม โดยมีเรือถูกยิงจำนวนสามลำดังนี้ เรือดวงทวีผล สามสามสาม แพปลาดวงทวีผลอยู่ในพื้นที่บ้านน้ำเค็มหมู่สอง ตำบลบางม่วง อำเภอตะกั่วป่า เรือมหาลาภธนวัฒน์ สี่แพปลาในพื้นที่ตำบลลำแก่น อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา เรือสอเจริญชัยแปด แพปลาสอธนทร อยู่ในพื้นที่บ้านน้ำเค็มหมู่สอง ตำบลบางม่วง อำเภอตะกั่วป่า โดยเรือดวงทวีผล สามสามสาม มีลูกเรือเสียชีวิตหนึ่งราย เนื่องจากกระโดดน้ำหนีทราบชื่อ นายวรากรจูสิริพงกุล อายุ ยี่สิบสี่ ปี ทำหน้าที่เป็นช่างเครื่อง อยู่บ้านเลขที่ ห้าทับหนึ่ง หมู่สอง ตำบลบางม่วง อำเภอตะกั่วป่า ต่อมาวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของวันนี้ เวลา แปดจุดสองศูนย์ นาฬิกา ได้พบลูกเรือทั้งหมดแล้วขณะนี้ เรือดวงทวีผล เก้าเก้า ได้เข้าทำการลากเรือดวงทวีผล สามสามสาม เพื่อเข้าฝั่งที่อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา พร้อมทั้งได้ประสานร้อยเวรสภ.ตะกั่วป่าพร้อมแพทย์เวรเจ้าหน้าที่กรมประมง หน่วยงานสรชล เจ้าหน้าที่คุ้มครองแรงงานเข้าร่วมชันสูตรศพ นายวรากรจุสิริพงกุล เพื่อนำร่างไปบำเพ็ญกุศลศพ ณ บ้านเลขที่ ห้าทับหนึ่ง หมู่สอง ซอยองค์การ ตำบลบางม่วง อำเภอตะกั่วป่า โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าทางญาติญาติได้มีการตั้งเต็นท์เพื่อประกอบพิธีทางศาสนา มีพวงหรีดเริ่มทยอยมาร่วมแสดงความเสียใจอย่างต่อเนื่อง เจหวีย่าของผู้เสียชีวิตกล่าวทั้งน้ำตาว่าสงสารหลาน คิดถึงหลานมากๆ ปกติหลานจะเป็นคนดี เด็กดีไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ แล้วก็ไม่ชอบลงเรือไปจับปลา ชอบอยู่บนฝั่งมากกว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ลงเรือเนื่องจากพ่ออยากให้ลูกได้เรียนรู้การทำงานบนเรือ ทหารพม่าโหดร้ายมากไม่มีการแจ้งเตือนแต่อย่างใด ยิงอย่างเดียวก็ยอมรับว่าเราลุกล้ำน่านน้ำเขาจริงเนื่องจากพื้นที่แบ่งแนวเขตยังก้ำกึ่งไม่ชัดเจน แต่ก็ไม่ควรที่จะยิงเราแบบนี้ หลานตนได้กระโดดลงน้ำช่วงเกิดเหตุ แม้จะใส่ชูชีพแต่คลื่นก็มีกำลังแรงขณะนั้นประกอบกับขึ้นเรือไม่ทันด้วยจึงได้จมน้ำเสียชีวิต ช่วงที่เกิดเหตุมีเรือประมงไทยที่ออกวางอวนบริเวณดังกล่าวประมาณสิบลำ ทุกลำต้องตัดอวนหาปลาทิ้งเพื่อรีบแล่นเรือเข้าฝั่งไทยให้เร็วที่สุดเพื่อเอาชีวิตรอด โดยทหารพม่าสามารถจับกุมเรือประมงไทยได้หนึ่งลำพร้อมลูกเรืออีกสามสิบเอ็ดคน ขณะนี้ทางการไทยได้เร่งติดต่อประสานกับทางการพม่าเพื่อขอนำตัวกลับอย่างเร่งด่วน ล่าสุดพบว่าเรือประมงลำดังกล่าวได้ถูกนำไปไว้ยังเกาะสองที่อยู่ตรงข้ามกับจังหวัดระนองของไทย พรชัยแซ่เอี่ยวข่าวภาพพังงา พี พี News Thailand รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินแปลงนี้โฉนดครุฑแดง เก้าไร่ สามงาน สามสิบเอ็ด ตารางวา เหมาะสำหรับทำการเกษตร ปลูกข้าวหรือทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ก็ได้ ที่ตรงนี้ติดกับฝายน้ำที่มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี และห่างจากถนนราดยาง ถนนดำ เพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นครับ
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด็ด วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม